ตอนนี้เรามาอยู่นะครับ ภูตะลึงคาเฟ่ ขึ้นมาอยู่ จุดเช็คอิน จุดชมวิวสูงสุดของภูตะลึงคาเฟ่แล้วนะครับ <laughs> ภูตะลึงแปลว่าอะไรไม่รู้ทำไมเขาต้องตะลึงด้วย <laughs> บรรยากาศนะครับ หลังฝนตกสวยงามมากเลย บรรยากาศสวยงามนะครับ อยู่ที่นครนายกนะครับ อยู่ที่นครนายก ดูบรรยากาศด้านหลังนะครับ สไตล์คาเฟ่เลยล่ะนะครับ จะมีบริการเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็ อาหารนะครับไว้ด้วย แล้วมีลานจอดรถนะครับ ลานจอดรถเยอะแยะเลยนะครับ อร่อย อะไรอร่อย <laughs> วันนี้สั่งไอ้นี่นะครับ สั่งเครื่องดื่มเป็น เสาวรสปั่นนะครับ เสาวรสปั่น เปรี้ยวๆ หวานๆ ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ สวยงามจริงๆ ด้านหลังที่อยู่ไกลๆนะครับ ฝนตกนะครับ หลังฝนตกก็จะมีทะเลหมอกขึ้นมาเลยนะครับ ทะเลหมอกที่อยู่ด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็นกรงนกครับ กรงนกสำหรับถ่ายรูป ชมบรรยากาศโดยรอบทิศเลยนะครับ ภูตะลึง คาเฟ่ ทำไมต้องตะลึง <laughs> ทำไมต้องตะลึง <laughs> วันนี้ลูกค้าเขาไม่เยอะนะครับ มันเป็นวันธรรมดา แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ย หรือว่าวันหยุดเนี่ย โห คนเยอะมากนะครับ วันนี้โชคดีหน่อยนะครับ มาแล้ว มันอาจจะเป็นฝนตกด้วยนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยมีคน โชคดีของเรา เราจะได้มีพื้นที่ในการถ่ายภาพนะครับ <laughs> ถ่ายคลิปนะครับ สุดยอดเลย เดินลงไปก่อน ไอ้ยะ <laughs> โอ้บรรยากาศสวยมากเลยนะครับ บรรยากาศแบบท้องทุ่งอ่ะ ท้องท้องทุ่งที่อยู่ท่ามกลางป่าเขาอ่ะ สุดยอดมาก สุดยอดจริงๆ ใครมีโอกาสมานครนายกอย่าลืมนะครับ อ่า ภูตะลึง โฆษณาให้เลย แต่ไม่มีแต่ไม่มีค่าโฆษณา <laughs> โอเคนะครับ